สวัสดีปีใหม่ครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้ผมมีมีดเดินป่านะครับ มาแบ่งให้กับเพื่อนๆนะครับ ต้นปี 67 เลยนะครับ ราคาเดิมนะครับราคาเดิมมีดเดินป่าด้ามประกบหรือฟูลแทงนี่นะครับด้ามไม้พยุงสวยๆเลยนะครับราคาเดิมราคาชุดละ 1,200 บาทนะครับ 1,200 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ มีซองนะครับใส่มีดนะครับแม่พกพาสะดวกนะครับเบานะครับเบากว่าฝักไม้นะครับ พกพาสะดวกสบายนะครับ มาดูเล่มที่1ครับเป็นสไตล์มีดแคมป์ครับ ตัวนี้ใบมีดยาวนะครับเอาไว้เปิดป่านะครับพงหญ้านะครับตัดกิ่งไม้ได้ นะครับได้ หลากหลายรูปแบบนะครับ นี่ราคา 1,200 บาท ใบมีดยาว 11 นิ้วครึ่ง ใบมีดกว้าง 2.2 นะครับสันอยู่ที่ 5 มิลนะครับ ปาดผิวด้านซ้ายด้านขวาเรียบนะครับ มาดูด้ามครับด้ามเป็นด้ามไม้พยูงครับลายสวยงามมาก นี่ครับ มาพร้อมกับซองนะครับเนี่ยครับซองใส่มีดเวลาใส่แล้วก็จะสวยแบบนี้ครับ กิฟล็อกตัวใหญ่นะครับ กิฟล็อกตัวใหญ่ ล็อกได้นะครับเลื่อนมาด้านขวาก็ล็อกได้นะครับ แคมป์นะครับ ต่อไปเล่มที่2ครับเป็นสไตล์แคมป์นะครับแต่ว่าแต่งคมหลอกเหมือนโบวี่นะครับ ใบมีดยาว 10.9 นิ้วครับ ใบกว้าง 2.2 นิ้วครับสันอยู่ที่ 6 มิลครับ นี่ครับที่บอกว่าคมหลอกจะอยู่ด้านสันมีดนะครับ เห็นไหมครับ สวยงามนะครับมาดูด้ามครับ นี่ด้ามไม้พยูงครับ เสน่ห์ของเขานะครับมันเป็นไม้ที่มีน้ำมันนะครับและลายมันสวยนะครับ ยิ่งขัดยิ่งเงายิ่งเกลี้ยงนะครับและเป็นไม้มงคลด้วยนะครับ นี่ใส่ซองมีด ใส่เสร็จก็จะสวยประมาณนี้ครับ นี่ครับ ต่อไปเล่มที่3ครับ เป็นทรงมีดกึ่งเหน็บกึ่งแคมครับ คือเป็นมีดหลังตรงนะครับแต่เอวเว้านะครับก็กึ่งเหน็บกึ่งแคมหรือว่าพูดง่ายๆก็จะเป็นอีเหน็บก็ได้ครับเป็นเหน็บสมัยใหม่นะครับ ใบมีดยาว 10.2 นิ้วครับ ใบกว้าง 2.5 นิ้วครับ สันอยู่ที่ 6.5 มิลเกือบเกือบ7นะครับ สวยงามมากนี่ปาดผิว เป็นงานผิวไฟ นะครับปาดสวยทั้งซ้ายและขวา มาดูด้ามครับ ด้ามไม้พยุงออกเป็นลายไฟนะครับ แม่สวยงามมากครับ ลายสวยครับ สวยงามมากครับ มาพร้อมกับซองมีดนี่ เวลาเสียบเข้าไปเราใส่เสียบเข้าไปตรงๆนะครับ มันจะเข้าง่ายหน่อยนะครับ ตรงนี้เป็นคราบน้ำมันนะครับชโลมน้ำมันไว้ ต่อไปเล่มสุดท้ายครับทรงอีเน็บเหมือนกันครับ ใบมีดยาว 10.8 นิ้วครับ กว้าง 2.6 นิ้วครับสันอยู่ที่ 6 มิลครับ ปาดผิวด้านซ้าย ด้านขวาเรียบเท่ากันนะครับ ด้ามครับไม้พยุงลายคลื่นลายไฟสวยงามมากครับ สีออกแดงส้มๆนะครับ สวยจริงๆนะครับ นี่ครับอีกด้านครับโหเป็นลายคลื่น แหม นี่นะครับมันคือเสน่ห์ของด้ามไม้นะครับ สวยมากนะครับ เสียบเข้าไปตรงๆนะครับ นี่ครับ เอาละครับ สนใจเล่มไหนทักทายมาได้นะครับเล่มละ 1,200 บาทพร้อมซองใส่มีดนะครับสวัสดีครับ